ไผมีดวงจิตแน่เชิญเด้อพอท่าอยู่พอท่าอยู่ วัดบ่อน้ำพระอินทร์ในโชเชียวไผกะฮู ในโชเชียวไผกะฮูมายามเช้า พอสอยสอนอ่อนซ้อนเด้อ โอ้ย ละนา ละนา
โล ขอโอกาส อ่า ครูบาอาจารย์ คณะแม่ชีและศรัทธาญาติโยมเนาะ ก็ เป็นประจำ ทุกเช้า อ่าบุญมีทุกวัน นะ บุญวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์มีทุกวัน อ่าไม่จำกัดการ การทำความดี นะ ไม่ใช่วันน้นวันนี้หาเลิกหายามไม่มี อ่า ทำชั่วก็เหมือนกันไม่เห็นหาเลิกหายามเลยเนาะ เพราะฉะนั้นทำดีก็เหมือนกัน อ่ะ อย่าไปนัดวัน ประกันพรุ่ง อ่ะ หลวงตา เนาะก็จะทำทุกวิถีทาง ที่เป็นความดี นะ เราชาววัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์นะ อ่ายินดี ที่ อ่าเลขาปุ๋ยนะ อ่าเป็นเลขา อ่าของอบจ.จังหวัดอุบลราชธานี อ่ะ กำนัน ป๋อม อ่ะ อ่า นะ แล้วก็ ศิลปินแห่งชาติ คุณพ่อปอฉลาดน้อย อ่ะพร้อมภรรยาและลูกครอบครัวมาหมดเลยวันนี้ แล้วก็อาจารย์ไผ่เรคคอร์ดวาลินเนาะ แล้วก็คุณแม่อังคนางคุณชัยเนาะ เอิ้นคุณแม่คือบ่เนาะบ่เนี่ยเนาะ เนาะ อังคนางคุณชัยนะ พร้อมกับอ่า อ่าสินชัยน้อย อ่า แล้วก็หมอลำอินแต่งนะจากลาวเนาะ วันนี้ วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ก็ยินดี เป็นอย่างยิ่งที่ได้ร่วมทำกุศล นะ ในถนนวัฒนธรรมช่องเม็ก เนาะ หวังว่า นะ บุญกุศลนี้เนาะ จะส่งผลนะ ไป สู่อนาคตการ เหตุดีผลดี เหตุน้อยผลน้อยเหตุใหญ่ผลใหญ่เหตุพิเศษผลพิเศษ พระพุทธเจ้าบอกทุกอย่างเกิดจากเหตุ แล้วก็ วันนี้ก็มี เขาเรียกอะไรนะผู้จัดการเก็บเงินน่ะ ฮะ แต่เก็บเงินของ ชาตรีอย่างเดียวเนาะ <laughs> สัมภากรเนาะ <laughs> สัมภากร แต่สัมภากรคนนี้เก็บเงินกับผัวอย่างเดียวนะ กับผู้กองชาตรีเนาะ อ่า อ่า ก็ล้วนแล้วแต่เป็นครอบครัวของวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนาะ เราคือครอบครัวจริงๆเนาะ วันนี้ก็มี อ่า เสื้อเสื้อ เนี่ยเสื้ออย่างเงี้ย อ่ะ เสื้อ อ่าเพิ่งส่งมา ถึงเมื่อวานเนี้ย อ่าหกร้อยตัว เนาะ อ่าเพื่อ จะ แจกเนาะ ถ้าใครอยากเสียตังก็ได้ ฮะ ฮะ ถ้าใครไม่มีตังเสีย ก็ไม่เป็นไรหลวงตา อ่า ทางวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์รวบรวมเงิน นะ อ่าตัวละสองร้อยบาทนะทำขึ้นมา ไม่ให้ทำของถูกนะ อ่าทำอย่างดี เสื้อผ้าอย่างดี นะ อ่า อ่าทางคณะแม่ชีด้วย แล้วก็พระเจ้าพระสงฆ์แล้วก็ญาติโยม อ่าเนี่ยชาววัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ได้จัดทำขึ้นมาหนึ่งพันตัว คือมันไม่พอแจกเนาะ ของฟรีใครก็เอาอ่ะนะ คนที่ชอบของฟรี <laughs> ชอบของฟรี คิดว่ามันมีหรือของฟรีเนาะ ฮะ มันไม่มีหรอกฮะ จำไว้ ทุกอย่างล้วนมีเหตุมีปัจจัยนะ คนที่เขาทำ ฮะเขาก็ได้ เนาะ สร้างเหตุตรงนี้ฮะ วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ก็มีพระเจ้าพระสงฆ์ อ่า จำนวนเยอะพอสมควรเนาะ อ่า แล้วก็แม่ชีก็เยอะ อ่า มีทั้งหมดร้อยกว่าแล้วแม่ชีเนาะ อ่า แล้วก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่าดูแล้ว อ่าวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์จะมีผู้หญิงเยอะที่สุดเหมือนหลวงพ่อปอฉลาดนะเนาะ พ่อปอฉลาดนี่ก็โอ้โห อ่า แต่หลวงตาเนี่ยพูดไงชอบไม่รู้เป็นไรชอบกับไอ้ปุ๋ยมันนะไอ้ปุ๋ยมันเนี่ย ถูกชะตากันมากกับไอ้ปุ๋ย อ่ะ อ่ะ เอ๊ะมันคนแบบ แบบอะไรอ่ะ นิสัยอ่ะได้เสียกัน แบบนี้ง่ายๆ ฮะ ฮะ หลวงตาก็ อ่าประทับใจกับมันอยู่ ฮะ ไม่มีอะไรมากมายอย่างเงี้ย นะ แค่ทำหน้าที่ไปให้มันดีที่สุดเนาะ อ่า นี่เป็นธรรมะสัมมาทิฏฐิเบื้องต้น ที่รู้จักทาน รู้จักให้ ทานังแปลว่าให้ นะ ให้ หลวงตาก็ ฮะ อ่า เป็นพระที่ยากจน นะ ไม่มี มีก็ทานออกหมด ให้หมด นะ ไม่เหลือเขาเอิ้นหลวงพ่อสินเกี้ยงคึก ไม่เหลือรถ ฮะลำบาก ผู้ใดโคบของหลวงพ่อสินนี่ลำบาก <laughs> เออเกี้ยงคึกรถ <laughs> ฮะ จังว่ายาก ฮะอยู่ทั้งโลกก็ยาก ยากไอ้ครอบครัวก็เลยมาบวชซะ อ่ามาบวชแล้วก็บ่มีหยังก็เกี้ยงคือเก่า ฮะ ฮะ หลวงตาก็เป็น มาอยู่เมืองอุบลก็เป็นลูกหลานเมืองอุบล นะ มาอยู่ในย่ำพญายปอ อ่ะ พญายปอ เอาพญายปอคนคือกัน โอ้ยอยากพ่อดาวบันดอนนี่เนาะ ฮะ ฮะ ที่นี่หลวงตาดาวบันดอนเนี่ยมากเราครับ ฮะ ดาวบันดอน คือว่าเป็นเชี่ยวกันบ่ ก็พ่อใหญ่ปอ อ่า ดาวบ้านดอน หลวงตาเนี่ยร้องเพลงของดาวบ้านดอนในครูเพลงเลย <laughs> จะ คำว่าเป็นพระก็สินำจักสองสามเพลงอยู่เลย <laughs> ฮะ จะเสียงบ่หองคือปปฉลาด คือสินไส้หน่อยมันมีพรสวรรค์ ฮะทุกคนมีพรสวรรค์เพิ่นเอิญอุปนิสยปัจจโย ฮะ อ่า พวกเนี่ยมีบุญทางหนึ่ง มีพรสวรรค์อาศัยพรสวรรค์ตัวนี้เลี้ยง ผู้อื่นได้เลี้ยงครอบครัวได้เห็นบ่ พรสวรรค์คนบ่คือกันเพื่อเอิญบุญมาบ่คือกัน บุญทำกำแจงฮะ อ่า อ่าตะกี้หลวงตากับมากคือกันเนี่ยมากฟังลำมากฟังเพลงจังว่าได้รู้จัก อ่า อ่าจังหมอลำอินแจงเนี่ยเสียหลวงตากับฟังมัน ฮะ แต่ว่าขันเบิง ลงจากเวทีล่างหน้าล่างตาออกก็บ่เป็นจะเบิงดอก อ่าขันขึ้นเวทีนี่ปาดโท นะ สินไทยน้อยว่าหน้าเดือมมากๆว่าซั่น <laughs> สินไทยน้อยว่า <laughs> มันต้องมีอะไรอันหนึ่งกับหมอลำอินแจงอยู่สินไทยน้อย <laughs> นี่มันเครียดว่าบ่ได้เขานี่ <laughs> บ่คือพ่อใหญ่ปอได้เนาะ พ่อใหญ่ปอเฮาบ่มีพลาดว่านะ หมอลำอินแจงเสียงดีมีพรสวรรค์หมอลำอินแจง นะ แต่ว่าเมียพ่อใหญ่ปอก็เสียงดีขนาด นะ เมียพ่อใหญ่ปอก็ได้คัก เป็นหน้าของมันสินไส้น้อย นะ เป็นหน้าบ่าว ไปเอาน้องแม่เขาพ่อใหญ่ปอเอาไปโทษทีบ บอนสอ ฮะ <laughs> เห็นว่ามันโมได้บังเอิญเด้นะ อ่า ก็เป็นคุมือเป็นจังซี่คุมือล่ะวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์นี่บุญทุกมือ นะ ผู้ใดอยาก อ่ามาบวชชีก็มาเด้อ รับบ่อัน นะปุ๋ยเอ้ยมาเด้อ <laughs> ผู้ใดอยากบวชพระก็มาว่าซั่น แต่ว่าพ่อใหญ่ปอบวชบ่ได้หรอกพ่อใหญ่ปอ <laughs> บ่บวชหัวมันเราท่านโอ้แต่ว่าตัวแม่หลายจะเรียกพ่อใหญ่ปอ ฮะ ฮะซ้ำมาเห็นปลากระป๋องเราพ่อใหญ่ปอเอ้ย ฮะ <laughs> อ่า ทางก็นั่งก็หากิปมตั้งแต่ก่อนสิมาว่าท่าน มาขัวให้หลวงตาว่าท่าน ฮะ กิปม สัตว์ประหลาด นะ วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ก็บ่มีอย่างแล้วมีแต่ความดีความงาม ฮะ มีแต่จิตใจเฮ็ดให้ใจมันดี เนาะใจดีการกระทำดีนะ ถ้าใจบ่ดีแล้วการกระทำก็บ่ดีคือกันเด้ ฮะ ใจที่มีศีลมีธรรมมันก็มีน้ำใจ น้ำใจอันไหนที่สู้น้ำใจเนาะ อ่า น้ำรสที่มีรสเลิศที่สุดก็คือน้ำใจ ฮะ น้ำที่มีรสอร่อยที่สุดก็คือน้ำใจ น้ำที่เย็นที่สุดก็คือน้ำใจฮะ เพราะฉะนั้นถ้าผู้ใดมีศีลมีธรรมก็มีน้ำใจ ขาดศีลขาดธรรมก็แรงน้ำใจ ใจเรื่องนั้นก็เหือดแห้งนะ อ่าเห็นบ่ เพราะฉะนั้น อ่าพระพุทธเจ้าสอนให้มีน้ำใจเด้อ อ่าไปอยู่ไส ก็ได้ก็มีน้ำใจ โลกกำลังขาดแคลนเนี่ยน้ำใจเนี่ย เนาะ อืม หลวงตาก็ อนุโมทนาสาธุการกับผู้ผู้ผู้คนนะ อ่าผู้เป็นแม่ผู้เป็นพ่อเป็นเอื้อยเนาะ เป็นน้องเป็นลูกเป็นหลาน อ่าเกิดมาร่วมกันชาติหนึ่ง ก็มีจะสั่งคุณงามความดีน้ำกันเนาะ อ่าซ้ำตายพ่อใหญ่ปอเอ้ยฮะ อยู่ไปเพราะปนั้นละคอยก็ได้ หมดประโยชน์ละละ <laughs> ผู้ยังมีประโยชน์อยู่ก็หาเฮ็ดเอา <laughs> อ่า เอาตั้งใจรับพร ยะถาวะริวหาปูราปาริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตนินังเปตานังอุปกปติอิจิตังปฏิตัง ตุมหังคิปะเมวะชมิชันตุสัพเบปุเรนตุสังกปา จันโดปนรโสยธามณิโชติลโสยธา สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินาสตุมาเตภวะวันตรายโยสุขีดีคายุโกภวะอภิวาทนาสี ริสะนิจังวุธาปจายิโนจัตตารโอธรรมา วัฏันติอายุวโนสุขัง ภะลังสาธุ